Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
ขอแนะนำนะครับ ร้าน Elasticshop ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูกนะครับ บอกเลยนะครับว่าบริการดีทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะ Pay to Win หรือ Pay to Fin ก็เติมได้หมดนะครับ สามารถทักได้ทั้งในแฟนเพจและก็ ไลน์แอดนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจาก RLeng GiMiNG ด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผม RLeng GiMiNG นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะ บอกเลยว่าเจ็บใจมากนะครับ เพราะว่าที่คิดว่ารู้แล้วนะครับ มันก็มีเรื่องที่เรายังไม่รู้นะนะครับ เรื่องของ stamina นั่นเองนะนะครับ ใครเป็นบ้างครับที่แบบว่า อี พี อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเลเวลแล้วเนาะ อย่างผมเนี่ยขาดประมาณแสนหนึ่ง แสนหนึ่งเลยนะครับ แล้วผมไปเจออะไรบางอย่างมาครับ นี่ รู้ยังว่านี่คือขวดอะไร เห็นไหมครับ Stamina Potion ใช้ได้ เวลาใช้นะครับ จะได้ แปดหมื่น Stamina มีใครรู้แล้วบ้างครับ ถ้าใครพิมพ์รู้แล้วพิมพ์มาบอกหน่อย หรือใครไม่รู้พิมพ์มาบอกหน่อยเนาะ แต่ที่มาเนี่ยนะครับ ถามว่าผมได้มาจากไหน พอดีว่าผมเดินมาดูนี่ฮะ การซื้อขายนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ มันกดไม่ มัน มันไม่สามารถกดดูได้เลยนะ มันต้องเดินมาก่อนนะครับ พอเดินมานะ เราจะเจอตลาดกลางครับ แต่นี่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย ฮะ นี่คืออะไร มันมีขายนะครับ ผม ผมเอาเพชรที่เหลือเนี่ยซื้อไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้มันเหลืออีกขวดหนึ่งนะ ผมว่าจะเติมซื้อไปอีกสักขวดนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า คือวันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ใช้ stamina เลยนะครับ มันรีตอนตีสี่นะครับ แล้วผมเหลืออีกแสนหนึ่ง ถ้าผมรู้ก่อนนะ ผมได้ <laughs> ผมได้เวลสี่สิบเอ็ดแล้ว <laughs> นะครับ เออ แต่ว่าผมยังไม่รู้ที่มาที่มาที่ไปเนาะว่าเขาเอามาขายเนี่ย เขาไปหามาจากไหนนะ เออ ผมซื้อมาแล้วสองขวดนะ ไม่รู้จริง ถ้าใครรู้ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวผมด้วยนะ นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็เอาข้อมูลตัวนี้มาแชร์นะ <laughs> เผื่อมีใครเป็นแบบผมนะ อืม ไปเล่นเซิร์ฟใหม่กันไหม ไม่ไม่ไม่เนี่ยตีผมน่าจะไม่ไปละ โอเค ยังไงก็ประมาณนี้แหละวันนี้สั้นๆเนาะ สำหรับขวด stamina นะฮะ ถ้ามันใช้ได้วันละสองครั้งเท่านั้นนะ วันละสองขวด แล้วก็ไม่รู้ว่ามีระดับสูงกว่านี้ไหมนะครับ ใครรู้ว่าได้มาจากไหนนะครับ รบกวนเนี่ยช่วย ช่วยบอกหน่อยเถอะ <laughs> นะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงหรือว่ามีข้อมูลอะไรก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ